หมักเรียบร้อยครับ เป็ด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 อบฟางวันนี้ เป็ดตัวใหญ่ๆ
พี่โก
สุบเลย
ได้อยู่
เออ
เอาระดับน้ำวัดพร้อมพอเลย
เดียงบอพี่กงคือเดียงเหรอวะ
เดี๋ยวยัด
พ่อเก็บหนึ่งเลยวะ
ก็พันนี้เท่านั้นแหละ
แต่ปีกนี่สิ ปีกเป็นไม้เนี่ย
ปีกอืม
นี่เลยวะ
งั้นว่าเอาต้องเอาตะไคร่มาอ้อมอีกบ่
กงแต่ใครต้องมัดวะมันปีกติด
อืม
ปีบ ข้ออันนี้คือกันข้ออันนี้เลยวะ
ตรงร่องบ่
นี่ตัวนี้ไม่ดำๆอ่ะ
ตรงตรง
เนียนเนียนลงน้ำนิดหน่อยเด้อ
ใช่ไหม
ฮะ
รู้สึกว่า
ว่า
ติดเป็ดว่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ติดว่าเป็นหยัง
เฮ้ยบอแมน
ไม่ มันไม่สุด
มันบ่สุด <laughs> ต้องก้นหลุมลงไป
บ่ถึงพื้นบ่
นี่
ก้นหลุมลงไป เออบ่สุด
เขาต้องก้นอันฐานนี่ลงไป
เออก้นฐานลงไป
บ่มันบ่ถึงพื้นบ่ใส่ฟางเรียบร้อยเรียบร้อย
แมน
นี่นะครับผลงานหลังจากเสร็จแล้วโอ้โห น่ากินมาก สุดๆไปเลย
อบโอ่ง
หอมอยู่หอมอยู่